ลืมถ่ายปกนี่หิ้วหมูไปถ่ายกับหมอหมู อันนี้เขาเตรียมอะไรแล้วอ่ะเขาถ่ายเหรอครับ
ไม่ถ่ายอ้าวไอ้เหี้ยไปเอาขโมยหมูกูมาแดกทำไมอ่ะยังไม่ขายเลยมึงขโมยมาแดกทำไมอ่ะ
ขายแล้ว
ขายอะไร
เดลิเวอรี่ไงเขากำลังจะเข้าอยู่
อ๋อเหรอ
เอายืนยิ้มหน่อยเร็ว
ดูดิเอา
ถ่ายกับน้องหน่อย
ดูมันดูมัน
เอาถ่ายกับน้องหน่อยเร็วอันนี้ต้องจองด้วยนะถ้าแบบว่าเดี๋ยวร้านเปิดคือต้องจองก่อนสมมติว่าไม่จองอยู่ดีเฮ้ยอยากกินเข้ามาแล้ว
ก็ ก็กินกินเป็ดสิอยากลอง
แล้วเป็ดนี่คือมีตลอด
ก็ ก็ไม่มีอ่ะ
เชียร์ เชียร์
ก็จองเอา
นะ อันนี้พนักงานใหม่เราอ่ะ เฮ้ยทำไมคุณมาเช็ดตรงเช็ดตู้อะไรเนี่ยไม่ขายอาหารแล้ว
เออ
คุณมาทำอะไรเนี่ย
เป็นพนักงาน
พนักงาน
ทำความสะอาด
ทำความสะอาดแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
เช็ดหน้าหน่อยไหม
โอ้ยเกรงใจ
เกรงใจอ่ะ
นะอันนี้เราพามาสวนตามใจปรารถนามาอัปเดตกันหน่อยที่ก็ใกล้จะเปิดใช้เปิดให้ได้รับประทานแล้ว
ใช่ครับ พฤษภานี้
พฤษภานี้
ได้ไหมได้เปิดไหม
ปลายๆได้ครับ
ปลายเดือน
รอบที่แล้วที่ผมมามันจะมีแค่ตู้เดียวเนาะตู้ที่ทำหมูใช่ไหมแต่ตอนนี้คือมันมีแบบหลายตู้มากมายเลย
ใช่ อันนี้คือตู้
อยากให้แบบแนะนำหน่อยว่า
อาเชฟแนะนำหน่อย
มีอะไรบ้าง
ตัวนี้เป็นตู้เป่านะครับ เป่าเหมือนกับตากให้ความเย็นให้เขาแห้งดีๆ
อันนี้เอาไว้ไว้ตากอะไร
เป่าหมูหัน
เป่าหมูหัน
เป่าเป็ดย่าง
อ่า
แล้วก็เป่าหมูกรอบ
เป่าหมูกรอบ
ใช่ไงอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยหมูกรอบ
อ๋อคือคือสองตัวนี้คือเหมือนกัน
เหมือนกันตู้เดียวกันแต่ว่า
ตู้เดียวกัน
เราเพิ่มปริมาณการผลิต
ครับอ๋ออันนี้คือทำหมูกรอบทำอย่างนี้เลย
ใช่ครับต้องเป่าก่อนเป่า
ข้างในก็จะเป็นแบบลมร้อนอย่างนี้ป่ะ
เป่าลมเย็น
เย็นครับ
ลมเย็นคุมอุณหภูมิคุมความชื้นเหมือนไวน์อ่ะเหมือนตู้ไวน์อ่ะ
แล้ว
แต่ว่าใช้กับพวกสัตว์
อัน แต่นี้เดี๋ยวเราต้องไปทอดอีกทีหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
เป่าไว้อย่างเป็ดอย่างหมูเนี่ยก็สิบสองชั่วโมง
สิบสองชั่วโมง
ใช่ค้างคืนหนึ่งก็ลองไงจองสิ
จะได้แดกไหมเนี่ย อ๋อสิบสองชั่วโมงไอ้เตาอพอลโลเลย
เตา อ่าอันนี้เอาไว้ย่างเป็ด
จะมีหมูหัน
และ
มีเป็ดด้วย
มีเป็ด
หมูกรอบ
หมูแดงฮ่องกง
หมูแดงฮ่องกงด้วย
ใช่
และเนี่ยตู้ซาวน่า
เข้าไปดิ
ฮะ
นี่ไง ออกมาแล้วเนี่ย
อ๋ออันนี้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 แขวนอยู่นี่แขวนอยู่น้องแขวนอยู่
อันนี้ เออ อันนี้ test test
อันนี้คือตัวอะไรเนี่ย
น่าจะเป็นพวกชะมด
ชะมด
เออ
แม่งเหมือนละมั่งเหรอ อันนี้คือ
<laughs> ทดลองเตาทดลองอุณหภูมิช่วงนี้อยู่ระหว่าง test ความนิ่งของเมนูต่างๆที่จะเป็นตู้ที่อบ ร้อนไหมเนี่ยร้อนอยู่ ตู้ที่แบบไม่ใหญ่มากคือจะมีหัวเดียว หัวเดียวเนี่ยคือได้หกตัวพร้อมกัน
ไอ้แขนทกตัว
อ่ะฝั่งนี้
หม่อมเข้าคนเดียวก็ได้เนี่ย
เอ้ยไม่ได้ของเราต้องเข้าตรงนี้ตู้นี้เนี่ยก็
พอดีตัวหม่อมเลย โอ้ยเหี้ยโคตรใหญ่อะ
เป็นตู้เหมือนตู้เมนเลย
ตู้เมน
เผาศพ
ร้านนี้
นี่แขวนทีได้สิบสองตัวทีเดียว
อ๋ออันนี้คือเอาหมูที่แบบว่ายังไม่สุกแขวนแขวนแล้วเข้าไป
ใช่ก็หลังจากที่เราคัดสายพันธุ์หมู
อ่า
หมูสามสายพันธุ์หมูดำเสร็จปุ๊บเราก็จะมาหมัก หมักเครื่องเทศก่อน เสร็จแล้วเราก็เอาไปเป่า
อ่า
สิบสอง ชั่วโมง
อ่า
หลังจาก สิบสอง ชั่วโมงแล้วก็เอาเข้ามาอบ อีกชั่วโมงครึ่ง
อ๋อ เขาเรียกว่าเป็นหมูหันไหม
หมูหันเพราะมันหมุนเนี่ย
หมูหัน
หมุนมันหันเหมือนกัน
อ๋อหันเหมือนกัน
แต่วิธีการมันไม่ได้แบบพลิกแบบที่เขาใช้ถ่านใช้อะไร
อ่าอ่าอ่า เราอะไฮโซนำหน้าเขาตลอดเลยอะ
ไม่ เราก็แบบอยากหาวิธีใหม่ๆบ้าง
เราอะ เหรอ
มันก็หนึ่งมันก็ข้อดีมันมีคือหนึ่งไม่ไม่ปนเปื้อน
อ่า
สองไฟมันนิ่ง
อ๋อเพราะว่าไอ้พวกหมูหันที่แบบว่าหมันแบบไอ้หันแบบที่ใช้มือ
ไฟอุณหภูมินิ่ง ใช้ฝีมือ
บางทีมันมือมันไม่นิ่งเนาะแล้วแต่คนที่แบบว่าบางทีแม่งเจอจังหวะคนที่แม่งหมุนหันเก่งๆอะไรเงี้ยแม่งก็ดีไป
อ่าใช้ฝีมือ แต่นี่แต่นี่ก็ต้องใช้ฝีมือนะ
ใช่เหร
เนี่ยคนหันอยู่นะ ดู
อยากไหมยากไหม
ยากครับยาก
ยากยังไงอะพี่
ควบคุมอุณหภูมินะครับ
มัน auto ไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ อุณหภูมิสำคัญมากนะครับตู้นี้ครับ
ได้ต้องเฝ้า
ใช่ครับต้องเฝ้าต้องดูตลอดเวลา
ต้องคอยเฝ้า
สอง
แล้วก็เปิดออกมาแล้วก็ ทำนู่นทำนี่สามสี่รอบกว่าจะได้กิน
ไอเครื่องตัวนี้ทำได้พร้อมกันสิบสองตัว
สิบสองตัว
สิบสองตัวแล้วนี้ก็หกตัว
นี่หกตัว
เครื่องละเท่าไหร่เนี่ย
ก็ครึ่งล้านอะ
ไม่ใช่ลูก แพงจัง
ไม่แพงหรอกด้วย คือมันแล้วแต่นะแล้วแต่
ผมไปดูในคลิปพี่พีทมาแล้วเขาได้ชิมหมูหันเรียบร้อยแล้วเขาบอกว่าเป็นหมูหันที่อร่อยที่สุดเท่าที่เขาเคยกินมา
อืม อืมก็ใครๆก็พูดอย่างนั้นจริงๆดีน่าจังมาก็พูดอย่างนั้นคือผมไม่ได้ไม่ได้อวยตัวเองอยู่แล้ว
อ่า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 
แล้วแต่ แล้วแต่คุณอาจจะไม่ชอบก็ได้
อ่า
ใครจะรู้
อ่า
เออวันนี้ไม่มีให้แดกหรอกเพราะนี่เพจ
อ่าไอ้ตัวนี้คือกินไม่ได้
เอาไว้ กินได้ป่าวะ
มันยังไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่ครับ
อ่ะ
นี่ไม่กรอบเหรอนี่คือไม่อะนะ
มันต้องเข้าไปอีกมันยังไม่เสร็จกระบวนการ
อ๋อ แต่ตัวก็จะเป็นไซส์ประมาณนี้
ถ้าเป็นหมูเป็นเนี่ยหกโล
หกโล
แต่ว่าต้องเอาเครื่องในออก
อ่า
อ่าแล้วก็เอากระดูกออกสังเกตดูว่า
อันนี้กินได้เนื้อหนังเลย
เนื้อหนังเลยนี่ไงเราลอกกระดูกออกให้หมดแล้ว
อืม
เห็นไหมไม่มีกระดูกเหลือแต่ส่วนขา
อืม
ส่วนนี้กินได้หมดเลย ทั้งตัว
อืม
พอทั้งตัวเนี่ย พอกระดูกออกอะไรออกหมดแล้วแล้วก็พอเอาไปอบเอามาตากเอามาเป่ามันก็แห้งไปอีกนะความชื้นก็หายไปมันก็จะเหลือประมาณสองโลห้าได้ไหมเชฟ
อืม บางตัวก็ไม่ถึงครับ
เออแล้วแต่บางตัวความชื้นก็กินได้หมดเลยหมูหกโลนะ
แล้วแต่ จากหมูหกโล
ใช่แล้วก็ต้องสั่งเลี้ยงนะหายากมาก
อันนี้ต้องจองเนี่ยนะถ้าแบบว่าเดี๋ยวร้านเปิดคือต้องจองก่อน
มันต้องใช้เวลาทำ
แล้วอย่างนี้คนที่แบบ walk in เข้ามาโดยที่สมมติว่าไม่จองอยู่ดีเฮ้ยอยากกินเข้ามาแล้ว
ก็ ก็กินกินเป็ดสิ
อ๋อมีเป็ดด้วยแต่หมูหันนี่ต้องจอง
เป็ด ก็อาจจะต้องจองก่อนช่วงแรกนะ
หมูหันอาจจะต้องจองช่วงแรก
ช่วงแรกเพราะคนคงเยอะอยากลอง
แล้วเป็ดนี่คือ มีตลอด
ก็ ก็ไม่มี
เชียร์
ก็จองเอามันดูดิมันอุปกรณ์มันไม่ได้พอรองรับที่จะแบบไปมาปุ๊บได้เลยอ่ะบางอย่างแต่อย่างข้าวหน้าเป็ดข้าวหมูแดงฮ่องกง
อ่า อ่า
ข้าวหมูกรอบฮ่องกงเงี้ยมี แต่ว่าหมูหันเนี่ยอาจจะต้องแบบ
อ๋อ หมูหันเป็ดปักกิ่งจองโทมฮอคยังมีอยู่ไหม
จอง มีสิ
เฮ้ยนี่เป็นตัว signature เลยโคตรอร่อยเลย
มีมี มี เอฟ วัน ด้วย
เอฟวัน
ข้าวหน้า เอฟ วัน
เหรอ
เป็นการเอาเนื้อวากิวเอาวัวสายพันธุ์วากิวออสเตรเลียผสมกับ Black Angus
อ่า
ให้แม่งเย็ดกัน
เฮ็ดกันแล้วได้เป็นตัวนี้
เออแล้วก็ออกมาเป็นลูกมันก็เป็น
อ่ะ
เอฟ วัน
อี ติดเหลืองให้ไอ้เหี้ยเย็นมายงมาเย็ดอ่ะ
คือมันจะมีมันจะมีความนุ่ม
อ่ะ
ผสมกับความเป็นเนื้อแดง
คือต้องลืมไปเลยนะว่าอย่างอันนี้มาถ่ายของหม่อมถนัดแดกอ่ะมันจะไม่ใช่แบบเป็นข้าวแกงถนัดแดกที่เราไปกินอะไรอย่างนี้ที่นี่มันคนละร้านเลยอันนี้เป็นตามใจปรารถนาเรียกว่าภัตตาคารดีกว่าภัตตาคารรีสอร์ทหรืออะไรสักอย่างแม่งไม่เหมือนร้านอาหารเลย
<laughs> คนละร้านคนละร้านคนละแบบคนละแบบ จะบอกว่าเป็นสวนอาหารแบบสมัยก่อนก็ก็ได้นะ
มันไม่สมัยก่อนวะหม่อมมันดูมันมันดูสวยมากๆเลยมันเหมือน
แต่ <laughs> เราเราก็อยากอยากให้มัน
มันเหมือนแบบมันเป็นแบบรีสอร์ทอะไรเงี้ยมันเป็นที่พักอะไรเงี้ย
เออ เออ
แล้วคือแบบด้วยอาหารด้วยอะไรเงี้ยผมว่า
อาหารมันก็จะมีทั้งซีฟู้ดก็มี
แม่งน่าจะว้าว ซีฟู้ดก็มี
ไทยก็มี
ปลาคงปลาคาร์ฟก็มีก็บอกข้างหน้าเนี้ยก็เลือกก็บอกเอาเลย
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ห้ามแดกไม่ไม่อร่อย
ไม่ได้เหรอ เอาไม่อร่อยไม่อร่อย
เออแล้วก็มีอาหารอาหารไทย
ใช่
อาหารเอ่อพาสต้าอะไรก็มีแฮมเบอร์เกอร์ก็มีเบอร์เกอร์ที่เคยกินอ่ะ
อ่ะ เออน่าอร่อยอยู่
มี เออ
เอออันนี้ที่พูดมาทั้งหมดอ่ะวันนี้คุณจะไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยเว้ยเพราะว่าไม่มีอะไรเลย
ใช่ เพราะกูยังไม่เปิด
ใช่ใช่แต่ว่าเปิดพฤษภาก็
เดือนนี้แหละ
เออเดือนนี้แหละก็ยังไง
ปลายเดือน
จองก่อนนะจองเข้ามาก่อนตามใจปรารถนาจะทิ้งเพจไว้ให้
ไม่แต่ต่อไปเนี่ย walk in ก็ได้
<laughs> Walk in แดกแดกได้แต่ข้าวหน้าเป็ดใครจะมาวะ
เอ้ยมีอย่างอื่นไงพัดต้งพัตต้ามีหมด
ก็จะกินหมูไง
หมูต้องจองดิ
เออกิน
ไม่ได้ทำเยอะวันหนึ่งไม่เกินยี่สิบตัว ทำแค่นั้นพอละ
เดี๋ยวกลัวรวย
ไม่ใช่กลัวรวยหรอกมันทำได้แค่นี้
เพราะว่าเราต้องคุมมาตรฐาน
ทุกอย่างทุกอย่าง
อ่า มาก่อนได้ก่อน
เออมันก็วันอื่นดิ วันนี้มาก็กินเป็ดไป อีกวันหนึ่งก็กินหมูกรอบไปอีกวันหมูแดงไปสิ อีกวันก็พาสต้าไปเบอร์เกอร์อะไรไปจนกว่าจะได้แดกหมูค่อยมาใหม่เดี๋ยวค่อยเลิกมาเออ
อ่า แล้วกูต้องมาทุกวันเลยนะเนี่ย
เออ
จะแดกวันละเมนูเมนูอะไรอย่างงี้
เออสิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม
อ่าสิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่มนะ
ปรับเวลาเพิ่มไงก็เลยต้องหยุดก่อนที่แรกเปิดห้าโมงเย็น
อ่าไปดูรายละเอียดที่เพจแล้วกันเนาะเดี๋ยววันที่เขาเปิดขายจริงๆอะไรเงี้ยน่าจะมีลงอยู่ที่เพจอะไรอย่างงี้
ตอนนี้ เออ ใช่
เออไปดูกันว่ามีเมนูอะไรบ้างอะไรอย่างงี้ก็
น่าจะมี แต่ตอนนี้มี Delivery นะหมูหันน่ะ Delivery หมูหันตอนนี้มีแล้ว ขายวันละห้าตัว
โคตรตะกะอะไรวะเนี่ยคือมาตอนเนี้ยที่ร้านคือไม่มีมาแดกที่ร้านก็ไม่มี
ไม่ขาย
ไม่ขายแต่ Delivery ได้บ้าบอ
Delivery ได้ วันละห้าตัว
วันละห้าตัว
พอแล้ว
ตัวละเท่าไหร่
จริงๆแล้วเซ็ตที่เราทำไว้เนี่ยตัวละ สามพันห้าร้อย
สามพันห้า
เซ็ตใหญ่นะก็มีขนมปังมีสลัดมีส้มมีแอปต่างๆเต็มเลยแต่ถ้าไม่เอา
อ่ะ
ไม่เอาอะไรเลยเอาแต่หมูเอาแต่น้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มหวาน
อ่ะ
สองพันแปดร้อย
อ๋อแต่หมูสองพันแปดถ้าเป็นเซตสามพันห้า
ใช่
แล้วถ้าเอาแต่สลัดไม่เอาหมูอ่ะ
ก็ไม่ต้องแดกสิไปสั่งที่อื่น
เอา
เออเอามาถึงยังไง
ไม่ก็ถ้าเขาอยากได้สลัดกับขนมปังแต่ไม่เอาหมูไงไม่ขายเหรอ
ก็กูไม่มีไง
นี่เราเลือกปฏิบัติอะ
ใช่ ก็กินอย่างอื่นในหน้าเป็ดไงข้าวหน้าเป็ด
อันนี้ Delivery มีแล้วเหมือนกัน
มีแล้วข้าวหน้าเป็ดข้าวหมูแดงฮ่องกงมีหมดแล้ว
วันเนี้ยคือกูมาถึงที่นี่ที่ร้านเลยแต่พวกเนี้ยไม่มีให้แดก
ไม่มี
คือต้อง Delivery คือกูมาทำไม
ก็ทำร้านไว้เล่น
มา ทำร้านไปเล่นๆเออ
ไม่เล่นแล้วล่ะตอนนี้ทีแรกอะเล่น
อ่า
ตอนนี้ไม่เล่นแล้ว
ไม่เล่นละ
ตอนตอนนั้นมายังเป็นเต็นท์อยู่เลย มีเต็นท์อยู่อันเดียวอะ
ใช่ ตอนตอนนั้นมาคือมันมันเป็นแบบโล่งๆไม่มีอะไรเลย
นั่งย่าง ย่างเนื้อโทโมฮอคอะทานอยู่เลย
อ่าอ่าใช่ตอนนี้คือแม่งเหมือนแบบเป็นรีสอร์ทอ่ะ เออไปติดตามดูแล้วกันนะไปแล้ว
เออไป
ไม่มีอะไรให้แดกเลย
ไม่มีเรากลับบ้านไปเถอะ
<laughs> ไปไปดูข้างนอกหน่อยพาไปดูข้างนอกนี่นี่ตอนนั้นที่เรามารู้สึกว่าเราถ่ายตัวโทโมฮอคกระหม่อมอ่ะถ่ายอยู่ฝั่งนู้น แต่ตอนเนี้ยมันกลายเป็นแบบว่าเป็นเรือนเป็นบ้านไปแล้วใช่ไหมแล้วก็ตรงเนี้ยที่เป็นท่าเนี่ยตอนนั้นก็จะเป็นเหมือนโต๊ะนั่งที่เรามากินตอนวันสงกรานต์ใช่ป่ะตอนนี้ก็เนี่ยทำเป็นแบบเป็นหลังๆมาหมดแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวไปดูเรือนที่หม่อมบอกข้างหน้าเขาจะอวดไอ้นี่เว้ยเขาจะอวด chandelier เขาบอกเป็นแสนเลยเนี่ยมาดู โอ้โห เชี่ยอลังการมาก นี่นี่นี่อันเนี้ยพี่หม่อมบอกว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นแบบเป็นห้องห้องหลักนะสมมติว่าคนที่แบบว่ามามากินข้าวอะไรเงี้ยก็เนี่ยจะเป็นห้องหลัก แต่ว่าห้องพวกไอ้ที่เป็นเรือนๆพวกอย่างนั้นน่ะคือก็ใช้บริการได้แต่รู้สึกว่าจะต้องเหมือนแบบ จองมั้งเหมาเหมือนแบบเป็นห้องอะไรอย่างเงี้ยนี่มีป้ายด้วย มีรูปหม่อม เนี่ย หม่อมกำลังจะขึ้นสวรรค์เฮ้ย ลิมูซีนปะ รวยอีกแล้ว เนี่ย ว่าจริงๆหม่อมเขาฟอกเงินหมด เขาแบบว่าทำธุรกิจอาหารอะไรเงี้ยไม่รวยจัง นะ วันนี้มาประมาณนี้แหละอัปเดต สวนตามใจปรารถนาก็ ไม่มีอะไรทำ กลับบ้านละ คือเรียกกูมาเว้ย เออมาอวดเตา เออทุกอย่างที่วันนี้ที่เขาพูดเว้ยคือแม่งไม่ได้แดกอะไรหมดเลยแต่ว่าคุณสามารถสั่งได้ Delivery เออให้กูมาทำไมก็ไม่รู้นะไว้เจอกันเทปหน้าวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม